This Car Takes Podcast อีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถประมูลนั่นเองต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยช่องของเราจะมีสปอนเซอร์เป็นบริษัทประมูลแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่และเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ผมมานานแล้ว ดังนั้นผมสามารถพูดแบบตรงไปตรงมาได้ตามความคิดของผมเลย โดยถ้าหากว่าท่านมีคำถามนะครับว่ารถประมูลคืออะไร คำตอบง่ายๆก็คงต้องบอกว่ามันคือรถที่เราสามารถซื้อได้ด้วยการประมูล แล้วถ้าถามว่ารถประมูลมาจากไหน ก็คงต้องตอบว่ามันคือรถที่ถูกยึดมาจากคนที่ผ่อนไม่ไหว หรือว่ามีการคืนรถ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ยึดมาแล้วนะครับ ทางไฟแนนซ์เนี่ยก็คงไม่ได้เอาไปขายเอง เพราะว่าทางไฟแนนซ์แค่จะปล่อยเงินกู้ แล้วก็ทำบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยก็คงจะเหนื่อยมากๆแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องหาบริษัทที่มารับช่วงต่อนะครับในการเอารถไปขายให้เขา นั่นก็คือบริษัทประมูลนั่นเอง โดยณปัจจุบันนี้นะครับบริษัทประมูลมีมากมายหลายที่นะครับ มีหลายบริษัทด้วย แต่บริษัทที่ดังๆในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีไม่กี่บริษัทนะครับ แล้วบริษัทไหนดีล่ะอันนี้ก็ต้องไปเลือกกันเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเองก็มีบริษัทในใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่สามารถพูดได้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นคลิปนี้ก็จะกลายเป็นคลิปที่มีสปอนเซอร์นะสิ และถ้าคุณเป็นคนที่ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบใกล้ชิด ก็คงจะเคยเห็นโพสต์จากบริษัทประมูลแห่งหนึ่ง ว่ามีการเปิดราคารถยนต์ศูนย์บาท เรียกง่ายๆว่าเหมือนแจกฟรียังไงอย่างนั้น ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าใจไปเลยครับว่ารถประมูลเนี่ยมันถูกจริงๆนะ การที่เราซื้อรถประมูลมายังไงก็คุ้ม ดีกว่าการไปซื้อรถในเต็นท์ตั้งเยอะ โดยตรงนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารถประมูลเนี่ยมีหลายเกรดมากๆ ซึ่งผมไม่สามารถพูดเป็นเกรดแบบที่เขาใช้จริงได้อะไม่งั้นกระทบบริษัทประมูลนั้นๆนะครับ คือไม่อยากมีปัญหากับใครนะครับ ดังนั้นผมจะตั้งเกรดขึ้นมาเองแล้วกัน เกรดที่หนึ่งนะครับ คือรถสวยไม่มีชน มีแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีแบบถลอกนิดๆบ้าง อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเกรดเทพนะครับ คือรถแบบนี้ก็จะมีราคาสูงราคาแพง ใครๆก็สู้ราคากันแบบไม่มีวัน ถัดมาจะเป็นเกรดที่สองนะครับจะมีชนบ้างแต่ไม่หนักนะครับ แล้วก็จะมีพวกรอยซ่อมสีต่างๆ อาจจะมีการสาดสีบ้างเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเกรดนี้เนี่ยก็ยังถือว่าราคาพอใช้ได้อยู่ ยังพอมีคนสู้ราคากันบ้าง แม้ว่าจะไม่หนักมากก็ตาม ส่วนเกรดที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มราคาไม่ค่อยดีแล้วนะครับ จะเป็นสไตล์รถชนหนักนะครับ มีการเข้าหน้าเข้าหลังเข้าข้างก็ว่ากันไปแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ อาจจะแบบเข้าหนักเลยนะครับ มีการซ่อมที่แบบเห็นได้ชัดเจน มีการถอดคานหน้ามาหรือว่ามีรอยถอดน็อตหนักๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ จะเรียกว่าในลานเองเนี่ยก็จะยกบ้างไม่ยกบ้าง ถ้าราคาพอไหวก็ไปกันต่อ ถ้าราคาไม่ได้ก็ไม่ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเกรดสี่นะครับ อันนี้เริ่มหนักมากๆแล้วนะครับ คือจะเป็นเกรดที่พลิกคว่ำจมน้ำชนยับซ่อมไม่สวย คือเรียกได้ว่าเป็นรถเละๆคันหนึ่งก็ได้ แต่ถามว่ามีคนซื้อไหมก็มีครับ ด้วยราคาที่ถูกแสนถูกเนาะ คือมันอาจจะถูกเวอร์ๆเลยอะสมมติราคาตลาดอยู่แสนหนึ่ง การจบประมูลรุ่นนี้เนี่ยอาจจะทำได้อยู่แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท หรืออาจจะต่ำกว่านั้น ดังนั้นราคาแบบนี้เนี่ยมันทำกำไรได้แน่นอนครับ หากเราไปขายแบบตามสภาพ ซึ่งคนบางคนเนี่ยไม่ได้คาดหวังจะซื้อรถสวยขนาดนั้นครับ ชนบ้าง แล้วก็คว่ำบ้างก็คงไม่เป็นไร ส่วนเกรดที่ห้านะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆมียิบย่อยเยอะมากครับ แบบมันไม่ใช่มีแค่เกรดเดียวอะแต่ผมเหมารวมๆมาละกัน เป็นเกรดแปลกๆละกันนะครับ เช่นเครื่องพัง เลขเครื่องไม่ตรงนะครับ ตัดต่อแชสซี เป็นซากรถนะครับ ไม่รับประกันการโอนต่างๆ มากมายนะครับ คือเอกสารไม่ครบหรือเอกสารแบบเรียกว่าไงอะคือมันมีปัญหาเรื่องการโอนได้นะครับ เขาก็เลยไม่รับประกันการโอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ซื้อต้องจัดการเอาเองนะครับ ดังนั้นถามว่ามันจะถูกไหม ใช่ครับ มันถูกแน่ๆเลยกับรถเกรดห้านะครับ คือมันจะต้องมีอะไรที่ทำให้เราต้องเสียเงินครั้งใหญ่แน่ๆ มันเลยเป็นรถที่หลายๆคนไม่ค่อยสู้ราคากัน แต่ถามว่ามีคนซื้อไหม ก็ยังมีครับ คือซื้อไปผมไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร อาจจะเอาไปทำอะไรก็ได้ หรืออาจจะเอาไปซ่อมเอาไปเก็บงาน อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนที่ซื้อไปนะ โดยตรงนี้ก็เห็นได้เลยใช่ไหมครับว่าราคาเนี่ยไม่ได้ถูกกันทุกคัน รถที่ถูกก็คือรถที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ อาจจะมีเก็บงานบ้าง อาจจะต้องมีซ่อมบ้าง หรืออาจจะต้องมีการทำราคาที่ถูกลงไปบ้าง คือพูดง่ายๆว่าซื้อไปอ่ะมันไม่ได้ราคาตลาดนั่นแหละครับ อาจจะเอาไปขายตัดขายปล่อยอะไรก็ว่ากันไป เอาไปหลอกคนที่ดูรถไม่เป็น อันนี้ก็พอได้อยู่ ซึ่งถามว่าปัจจุบันยังมีไหมคนที่ดูรถไม่เป็น ก็มีครับ อาจจะดูเป็นแต่ดูไม่ละเอียด หรืออาจจะดูไม่ครบทุกจุด หรืออาจจะดูไม่แม่น อันนี้มีเยอะครับ ดังนั้นรถเหล่านี้ก็ยังขายได้อยู่ครับ บริษัทประมูลเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบจะต้องมารับผิดชอบขนาดนั้นนะ เขามีหน้าที่เอามาแล้วก็ขายไป และหลังจากนั้นเนี่ยทางไฟแนนซ์ก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นกับเขาเป็นคันๆไป ดังนั้นต้องบอกเลยครับว่าบริษัทประมูลไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับ ไฟแนนซ์ต่างหากล่ะที่เป็นเจ้าของรถและมาฝากบริษัทประมูลขาย ซึ่งคุณจะได้ราคาดีหรือไม่ดีเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ไฟแนนซ์ด้วยนะครับ บางทีไฟแนนซ์เคาะราคามาสูงเว่อร์ๆบริษัทประมูลเองก็ทำราคาให้ลงมากกว่านี้ไม่ได้ ไม่มีใครยกสุดท้ายก็ต้องรออาทิตย์หน้าให้มีการปรับราคาลงไป ตรงนี้เนี่ยถ้าคนที่ขยันดูนะครับ คือพูดง่ายๆว่านั่งเช็คเว็บไซต์เป็นประจำนะครับ เช็คทุกวันนะครับ นั่งดูทั้งวัน เอาเป็นว่าแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รถถูกแน่นอน และถ้าถามผมว่ารถประมูลเนี่ยดีไหม คุ้มหรือเปล่าที่จะซื้อ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะประมูลไปเพื่อใช้งานเอง หรือว่าเพื่อเอาไปทำกำไรต่อ อันนี้เนี่ยก็ต้องมาคิดกันก่อนครับ เพราะสำหรับการประมูลไปใช้ ถ้าคุณมีเงินสดพอที่จะซื้อ อันนี้มันก็น่าสนใจอยู่ เพราะที่ลานส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณแน่นอน ซึ่งบางที่อาจจะมีก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมพอได้ยินมาอยู่บ้าง แต่เงื่อนไขค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียว และแน่นอนครับว่าหลังจากที่ซื้อมาแล้วก็ต้องมีการเก็บงานกันเกิดขึ้น ดังนั้นผู้ซื้อเนี่ยต้องมีทั้งเงินและเวลาด้วยนะจ๊ะ ส่วนถ้าประมูลไปขายล่ะ เป็นยังไง ตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจ เพราะพ่อค้าส่วนใหญ่เองก็ประมูลไปขายเหมือนกันครับ ใครๆเขาก็รับจากลานทั้งนั้นแหละ ตรงนี้ต้องทำใจก่อนเลยนะครับว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับ เอาเป็นว่าเต้นท์รถเองก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าใน Facebook เองก็ตาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถประมูลไปซะหมด ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกเต็นท์ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะรับรถจากลานประมูลทั้งนั้นแหละ โดยถ้าคุณคิดว่าจะเป็นพ่อค้ามือใหม่ ตรงนี้ขอแนะนำครับว่าอย่าวู่วาม อย่าใจร้อน ค่อยๆยก ค่อยๆดูนะครับ คือห้ามตามราคาไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดก็เป็นได้ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นบ่อยนะครับ บางทีแบบยกกันเวอร์มากอ่ะ ไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยไม่ควรยกไปเวอร์ขนาดนั้น แต่พวกพี่เขาก็ยกไปเวอร์ๆเลย อันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ายกไปทำอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาคิดกันนะครับ ก็คือจะทำเงินให้มันสะอาดขึ้นนั่นแหละ ก็เลยมายกรถประมูลเล่นๆกัน และถ้าหากคุณต้องการหารถใช้งานจริงๆสักคันเนี่ย รถประมูลหรือรถบ้าน หรือรถเต็นท์ดีล่ะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกได้หมดถ้าสดชื่น คือถ้าเน้นถูกแต่เสี่ยงหน่อยเนี่ย ผมแนะนำเป็นรถประมูลครับ ราคาเปิดถูก จังหวะดีๆไม่มีคนสู้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าหวานเจี๊ยบ แถมเล่มที่ได้มานะครับ เล่มเขียวเล่มฟ้าเนี่ยก็เป็นเล่มแท้แน่นอน ไม่มีปลอมแปลงเอกสาร จะเรียกได้ว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่มี แถมทุกคันเนี่ยเขารับประกันการโอน ยกเว้นคันที่ไม่รับประกันนะครับ เขาก็จะแจ้งเอาไว้ในเอกสาร และโฆษกเองก็จะประกาศ เอาเป็นว่าคันไหนที่รับประกันการโอนนะครับ เวลาโอนไม่ผ่านเนี่ยเขาก็คืนเงิน ดังนั้นคุณสบายใจได้ครับ ว่าจะได้รถที่ถูกกฎหมายและโอนผ่านได้แน่นอน ส่วนความเสี่ยงหลักคืออะไรนะครับสำหรับรถประมูลแน่นอนครับว่ามันดูรถยากครับ คือไม่สามารถทดลองขับได้นั่นแหละ ได้แต่ฟังเสียงเครื่องจับจับคลำคลำนะครับ ดูหน้าเล่มได้แต่ก็ไม่ได้ดูเล่มจริง และที่สำคัญนะครับ เก็บงานเละเทะแน่นอน เพราะว่าก่อนที่เขาจะยึดมาเนี่ยเขาก็คงปล่อยเซอร์ปล่อยเละกันเป็นแถวนะครับ ยังไม่พอนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเจอกับรถที่สภาพไม่ดี เอาเป็นว่ามันก็เหนื่อยใจหน่อยนะ ก็ต้องมานั่งคัดนั่งดูกันจริงๆนะครับและสุดท้ายคือเรื่องของค่าดำเนินการและภาษีมูลค่าเพิ่มแพงพอสมควรนะครับ หลายๆที่เนี่ยหลักหมื่นขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่าประมูลรถได้คันละ สามหมื่น ห้าหมื่น คือบวกภาษีไปบวกค่าดำเนินการไป บางครั้งมีการบวกค่าขนย้ายอีกต่างหาก ดังนั้นต้องบอกเลยครับว่าบางทีอาจจะต้องบวกจากราคาประมูลไปถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว และถ้าแพงหน่อยล่ะเป็นยังไงกับการที่คุณไปซื้อรถบ้าน แน่นอนครับว่าคุณได้ลองขับขี่ คุณได้ลองเหยียบดูว่าอาการรถมีอะไรหรือเปล่า คุณได้ลองจับทุกแบบที่คุณอยากจะจับท่าไหนก็ได้ ลองนั่งตรงไหนนอนตรงไหนก็ได้ครับ ดังนั้นมันง่ายกว่าแน่ๆนะครับ แถมเล่มทะเบียนเนี่ยคุณก็ได้จับทันทีเลยครับ นั่งเช็คนั่งดูสารพัดเลยว่าอาการเล่มมันเป็นยังไง มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า และที่ดีที่สุดนะครับก็คือการต่อรองราคาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถหรือว่าเป็นพ่อค้าเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ราคาเน็ตๆเลยเนี่ยก็ต้องถูกหรือเท่ากับราคาที่ทางคนขายเปิดมาอยู่แล้ว ส่วนความเสี่ยงนะครับคือเรื่องของเอกสารครับ ถ้าเช็คไม่ได้เช็คผิดเช็คถูก เช็คมั่วๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเวลาไปโอนแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเรานะครับ รับจบเองทุกกรณี และที่สำคัญนะครับคือเรื่องของการเก็บงานนะครับ บอกเลยว่ารถบ้านหรือว่ารถพ่อค้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีการเก็บงานอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาขายตามสภาพ คือบางทีเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนทั้งสองกรณีนะครับในเรื่องของเอกสารเองก็ตาม หรือว่าในเรื่องของตัวรถเองก็ตามเนี่ย คุณแทบจะไม่มีทางไปขอความช่วยเหลือจากคนขายได้เลยครับ แบบว่ารถผมพังครับ พี่ๆมาช่วยซ่อมให้หน่อย รถผมพังครับ โอนเงินค่าซ่อมมาให้หน่อยได้ไหมครับ คือมันเป็นไปไม่ได้ครับ กับการซื้อรถบ้านแบบนี้ เขารับประกันสูงสุดก็แค่สุดสายตาเท่านั้นเอง และถ้าหากคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นรถเต็นท์น่าจะดีกว่าครับ แน่นอนหลายๆคนกลัวนะครับสำหรับรถเต็นท์คือแบบว่ามันจะดีเหรอ มันหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยข่าวเต็นท์รถไม่ดีเยอะแยะเลย แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเต็นท์ดีๆที่น่าไว้ใจเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีหลายเต็นท์นะครับที่น่าตกใจมากว่าเฮ้ยเอางี้จริงเดผมเนี่ยตามหลายเต็นท์นะ แล้วผมก็รู้สึกว่า respect มากๆกับหลายๆเต็นท์แต่ผมไม่บอกนะว่าเต็นท์ไหน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะมีสปอนเซอร์ใช่ไหมล่ะ ซึ่งข้อดีของรถเต็นท์นะครับ แน่นอนเลยว่าเป็นรถที่เก็บงานไปแล้วครับ เราสามารถดูได้แบบละเอียดเลยนะ จะเช็คตรงไหนจะจับตรงไหนเนี่ยมันทำได้หมดเลยครับ หรือแม้กระทั่งการมุดใต้ท้องรถเพื่อไปตามหาสมบัติที่หายไป มันก็สามารถทำได้นะครับ ดังนั้นมัน easy มากๆสำหรับคนที่คิดจะซื้อรถแล้วไม่รู้อะไรเลย และที่สำคัญนะครับ หลายๆเต็นท์เนี่ยเขาก็มีประกันหลังการขายให้นะครับ ซึ่งผมเจอหลายๆที่เนี่ยก็ประกันแบบหลักหมื่นโลบ้างนะครับ แล้วก็ประกันหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าหนึ่งเดือนนั้นเราขับพังอ่ะ เขาก็ยังมีบริการซ่อมให้เรา มีบริการเก็บงานให้เรา เอารถให้เราไปใช้ ซึ่งผมเจอหลายๆเต็นท์ที่ดีแบบนี้นะครับ แต่บางเต็นท์เองก็ไม่ได้เรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าเต็นท์ไหนนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่มัน work มากๆก็คือเรื่องของบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินสดเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกเป็นเต็นท์รถแน่นอนสำหรับการซื้อมือสองใช่ไหม เพราะว่ามันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้และมีบริการจากทางเต็นท์ แถมเซลล์เองก็อาจจะช่วยดันให้คุณได้นะครับ แน่นอนว่ารถเต็นท์เนี่ยแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้ามันมีบริการที่ดีเนี่ยมันก็น่าสนใจครับส่วนในเรื่องของความเสี่ยงครับอย่างที่บอกไปเลยเมื่อกี้รถแพงครับคือมันแพงกว่าลานประมูลเยอะมากนะครับและก็แพงกว่ารถบ้านแน่ๆนะครับแน่นอนว่าเต็นท์ต้องมีกำไรนะครับไม่งั้นเขาจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมเขาก็ต้องขายแพงนิดนึงนะครับแต่ไอสิ่งที่น่าปวดหัวตามมาเนี่ยสำหรับบางเต็นท์นะครับอาจจะมีเก็บงานเพิ่มจากเดิมก็เป็นได้ครับด้วยความที่ของเดิมเนี่ยเขาเก็บงานมาไม่ดีนะครับด้วยความที่รถเต็นท์ส่วนใหญ่มาจากลานประมูลอย่างที่ผมบอกนะดังนั้นมันเหมือนมาจากแหล่งเดียวกันครับแค่มาเก็บงานให้คุณแล้วก็มีบริการให้คุณมากมายเท่านั้นเองตรงนี้นะมันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเลยครับว่าพอไหวหรือเปล่ากับรถเต็นท์นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับหลายๆเต็นท์ก็ทำราคาได้ดีนะครับคือแทบจะเท่ากับรถบ้านแล้วล่ะบางเต็นท์น่ะผมตามอยู่หลายเต็นท์นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ารถมันก็ราคาร่วงกันบ้างนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้ร่วงเว่อร์ๆแบบที่เขาประโคมข่าวกันนะครับแต่มันก็ลงมาพอสมควรจากอานิสงส์ของรถ อี วี ต่างๆที่มีราคาถูกเว่อร์ๆนะดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถประมูลหรือว่ารถบ้านหรือรถเต็นท์เองเนี่ยก็ถือว่ามันคุ้มค่าทุกทางครับขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบทางไหนมากกว่ากันเท่านั้นเอง สรุปแล้วนะกับรถประมูลน่าซื้อไหมก็คงต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ซื้อเลยนะครับถ้าหากคุณรับความเสี่ยงได้อย่างที่ผมกล่าวไปผมว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับและคุณมีเงินมาเก็บงานเนี่ยมันเก็บงานถูกกว่าการที่คุณไปซื้อรถเต็นท์แน่ๆแต่ตรงนี้ต้องมารอดูสายตาคุณก่อนนะครับว่ามองมาขาดหรือเปล่าคำว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเนี่ยก็มีอยู่จริงนะครับถ้าตาดีอาจจะได้รถที่เก็บงานน้อยๆหรือไม่ต้องเก็บงานเลยก็ได้ส่วนถ้าตาร้ายเนี่ยซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่จบอันนี้มีอยู่จริงครับตรงนี้เนี่ยผมอยากแนะนำอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะคือก็เลือกรถที่มันสามารถซ่อมได้ง่ายๆเป็นค่ายตลาดเป็นแบรนด์แบบที่คนทั่วไปเขาใช้กันเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันยังพอที่จะจบได้นะครับแต่ถ้าหากไปหารถแปลกๆในลานประมูลแล้วราคามันถูกเว่อร์ๆแล้วมานั่งซ่อมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอาจจะเกินราคาค่าตัวของรถไปเยอะมากๆตรงนี้ก็แนะนำให้ดูดีๆครับศึกษาให้แน่นๆก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะครับรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะอะไรก็ตามนะถ้าหน้าสิบแปดของเล่มฟ้าหรือเล่มเขียวของคุณเนี่ยมีการระบุอะไรแปลกๆนะครับเช่นการแจ้งยึดหรือว่าการแจ้งระงับใช้รถอะไรแบบนี้นะตรงนี้ต้องพึงระวังไว้เลยนะครับว่าคุณไม่สามารถเอาเล่มเนี่ยไปแปะกับสถาบันการเงินด้านนอกได้เลยนะครับตรงนี้เผื่อใครสงสัยนะครับสำหรับคำว่าสถาบันการเงินด้านนอกเนี่ยผมหมายถึงแบบเงินติดล้อเงินชัยโยหรือเมืองไทยแคปิตอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจะไม่สามารถนำรถเข้าไปวางเล่มได้นั่นแหละครับเพราะว่าเขาไม่รับนะครับจากที่ผมได้ข้อมูลมาซึ่งผมเนี่ยไปถามจากผู้จัดการสาขาของแต่ละที่มาเลยนะครับส่วน Finance เฮงเลสซิ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ลองไปถามนะเอาเป็นว่าใครที่มีข้อมูลก็เพิ่มเติมก็ได้ที่คอมเมนต์นี้เลยนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คงมีประมาณนี้นะครับฝันดีครับ